ตัวนึงนะ อุ้ย มีเนื้อมี นี่โดนต้องแบบนี้แม่นมาก สวัสดีเพื่อนๆวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนเนี่ยไปยิงปูกันนะเนี่ยไอตัวที่เราจะยิงก็คือตัวนี้แหละเราใช้เป็นของร่มนะไอพวกร่มที่เรากันฝนอ่ะแล้วก็เราตรงนี้เราก็มัดยางวงแล้วก็มัดไม้ตัวนี้เพื่อเป็นไอตัวดันแบบนี้นะ เนี่ยแล้วก็ เราก็ได้เตรียมมาม่ารสเกาหลีมาด้วยนะแต่ว่ามาม่ารสเกาหลีเราให้ ตากล้องแบกอยู่นะเนี่ยอันนี้มันก็มีแบบ มีฟืนเพื่อเราจะมาก่อไฟทำอาหารกินนะคือว่าคลิปเนี่ยคือว่าเรามาเอาชีวิตรอดนี่แหละแล้วก็ในนี้มันก็จะมีมีดหนึ่งเล่มแล้วก็ มีน้ำมันด้วยนี่น้ำมันแล้วก็มีหม้อด้วยนะ เนี่ยมันก็จะมี หม้อใบหนึ่งเพื่อว่าเราได้ต้มน้ำอะไรแบบนี้นะ นี่หม้อใบหนึ่งเห็นป่ะโอเคประมาณนี้เลยแหละนะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดูว่ามันจะมีปูกันให้เราหากันหมดนะไป โอ้เนี่ยโอ้ เพื่อนๆผมคิดว่าเนี่ยเป็นปูทุนกระหม่อมนะเพื่อนๆเนี่ยโอ้แบบตัวใหญ่มากอ่ะโอ้ดูดิ ว้าวตัวใหญ่มากเนี่ยเราได้ตัวหนึ่งนะ ไปเดี๋ยวเราไปหาเพิ่มไป โอ้โหโหดมากนี่ได้ตัวหนึ่งแล้ว นี่อันนี้คือปูทุนกระหม่อมนะตัวเนี้ย ว้าวเหมือนกับตัวใหญ่เมื่อกี้แหละแต่ว่าตัวนี้แค่เล็กอ่ะมาเดี๋ยวเราจะใส่ไว้ในหม้อเราเนี่ยนะ ไป เดี๋ยวเราไปหาดูข้างล่างนี้ว่ามันมีอยู่นะไป อันนี้เพื่อนๆสามารถสังเกตดูได้จากแบบนี้มันมีรูปูเยอะมากนะเนี่ยรูปูอันนี้เป็นรูปูอย่างเดียวนะ นี่เดี๋ยวเราจะลองแหย่ดูตรงที่ใต้ท่อนี่ดูว่ามันจะมีกุ้งออกมาป่ะนะซึ่งเมื่อกี้เนี่ยผมเจอกุ้งตัวหนึ่งเนี่ยแต่ว่าเรายิงไม่โดนกันอ่ะ แต่เราจะลองหาดูในนี้มีกุ้งป่ะ ถ้ามีกุ้งเราก็จับกุ้งมาได้แต่ถ้า เราหาไม่เจอกุ้งเราก็เอาปูเนี่ยนะ นี่ไอ้ปูเจอแล้วตัวนึง โอ้ ว้าย ไม่โดนนี่หว่าโดนไม้ <laughs> เนี่ยมันวิ่งเข้าไปในนี้มันวิ่งเข้าไปใต้ท่อเนี่ย เดี๋ยวเราจะลองเปิดดูว่ามันยังอยู่เปล่านะ โอ้มันขุ่นหมดแล้วตอนเนี้ย นี่เจอแล้ว อันนี้น่ะเป็นอีกตัวหนึ่งนะ นี่โดนต้องแบบนี้แม่นมาก เนี่ยโหดมาก นี่แหละไปหาต่อปะ อุ้ย มีเนี่ยมีตัวหนึ่งอะ นี่มันวิ่งเข้าไปในนี้ โอ้น้ำขุ่นมากอ่ะอันนี้เรามองแทบไม่เห็นเลยนะ ผมว่ามันไม่เจอแล้วมันน่าวิ่งหนีไปแล้วมั้ง ไปเดี๋ยวเราจะไปดูไอ้ตรงบ่อนี่ว่ามันมีกุ้งอะไรนี่เปล่านะ เนี่ยเราเจอปลากั้งเลยนะปลากั้งตัวเล็กอ่ะ โอ้ ไม่โดนไม่โดนเนี่ยมันบินอยู่เนี่ยโอ้ไปนู่นแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราลองตามมาข้างหลังนี้ดู เนี่ยมีอยู่ตัวหนึ่งนะ นี่เพื่อนๆคือว่ามีน้องหมาตามเรามาด้วยเห็นเปล่าเนี่ยข้างบนเนี่ย น้องหมามันตามมาเราจากบ้านมาเลยนะ อันนี้คือมันไม่ใช่ป่าเลยนะนี่เป็นป่าหลังบ้านแบบ มันอยู่ใกล้ๆจากบ้านเราอ่ะ ไปเดี๋ยวเราเดินไปดูข้างบนนี่กันไป นี่โอ้ตัวนี้นี่โหดมากอ่ะ ได้ละ อีกตัวหนึ่ง โอ้เพื่อนๆคือว่า มันไม่มีแล้วก็เราก็ยิงได้แค่4ตัวนั่นแหละโอ้ไปเดี๋ยวเราจะไปทำเป็น กินกับมาม่านี่แหละนะไปเดี๋ยวเราไปทำตรงนั้นกินนะไป โอ้เพื่อนมาเดี๋ยวเราลองดูว่าปูนี่มันมีแบบพยาธิหรือเปล่านะ ผมว่าปูบางทีปูแบบนี้มันมีพยาธิค่อนข้างเยอะนะ
กุ้งหายไปไหนหมดแล้ววะ
โอ้เพื่อนคือตัวเนี้ยพยาธิเยอะมากเพื่อนตรงเนี้ย โอ้ อันเสียวขาวเนี่ยมันคือพยาธิล้วนๆนะเพื่อนเนี่ย อันนี้มันคือพยาธิล้วนๆเลยนะ ไอ้ตรงหัวขาวเนี่ย ว้าวมันคือพยาธิล้วนๆนะเนี่ยเพื่อนดูเนี่ย
อืม
นี่ตัวใหญ่มากอ่ะตัวเนี้ย โอเคซึ่งตัวที่มันมีพยาธิเยอะแบบนี้เราจะไม่กินนะเราจะทิ้งไปนะ แล้วก็เราจะกินแบบตัวเล็กนี่แหละตัวเล็กซึ่งมันไม่ค่อยมีพยาธิอ่ะ ตัวเล็กแบบนี้พยาธิมันค่อนข้างไม่มีนะ เพื่อนๆดูได้เลย เดี๋ยวเนี่ยเราทอดปูเสร็จแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปต้มน้ำเพื่อว่าเอามาลวกมาม่านะแล้วเราปูเนี่ยใส่มาม่ากินเนี่ยไป โอ้โหดมาก นี่แหละ โอเคเพื่อนๆแล้วก็ที่เหลือเราก็แค่รอให้มันจนกว่ามันจะสุกนะผมคิดว่างานนี้เนี่ยโอ้อร่อยแน่นอนอ่ะ จริงนะมาม่าเนี่ยเขาต้องผัดกินนะมันถึงอร่อยนะแต่ว่าเราเอาต้มแล้วเราต้มเรียบร้อยแล้วโอ้มันแดงมากอ่ะเพื่อนๆดูเนี่ยโอ้ มาเดี๋ยวเราลองชิมดูอร่อยเปล่า โอ้โคตรเผ็ดนะ
เป็นจือนะ
อ่ะ
เป็นจือ
เดี๋ยว
โอ้เผ็ดมากทุกคน โอ้ เนี่ยตอนนี้หมดแล้วนะหมดเกลี้ยงนะโอ้โหดมากโอ้คือแบบว่าเผ็ดมากนะแล้วก็ตอนเนี้ยคือแบบว่าโอ้ทุกคนดูที่นู่นอ่ะ คือแบบว่าฝนกำลังมาแล้วแล้วก็เราก็ต้องเก็บของเพื่อจะกลับบ้านแล้วนะเพราะว่า ตอนนี้ฝนมันตกลงมา โอเคแล้วก็คลิปเนี้ยเราก็ลาเพียงแค่นี้นะโอ้โคตรเผ็ดอ่ะ หูดังหมดนะ คลิปนี้เราก็แค่มาหาปูแล้วเราก็แค่มากินมาม่าแต่ดันทำผิดสูตรเนี่ยเขาเอาไว้ผัดนะแต่ว่าเราอ่ะมาต้มนะเรามาทำสูตรใหม่โอเคแล้วก็คลิปนี้เราคงต้องลาทุกคนเพียงแค่นี้นะ ไปกันแล้วเราไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีบ๊ายบาย